Temperature Alarm เป็น HEPA 13 นะแล้วก็มีเป็น Activated Carbon นะลื่นมากนะครับอ๋ออันนี้ถอดด้านล่างได้ด้วยแจ๋วเลย Unbox เครื่องเลเซอร์ตัวใหม่ Ray-Cube นะจะเป็นเลเซอร์ขนาดเล็กไซส์มินินะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างครับ ข้างในนะครับก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องไม่ได้เยอะนะครับ ยกง่ายนะครับ เราก็วางอย่างนี้เลย ข้างล่างนะครับเขาจะมีเป็นแผ่นไม้นะครับ สำหรับ test นะครับ ผมมีมาให้2แผ่นนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นฝาครอบอะคริลิกนะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งสามารถกันแสงเลเซอร์เข้าแล้วออกได้นะครับ จะปลอดภัยต่อดวงตาผู้ใช้งานนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นเสียบ สายไฟนะครับ จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สวิตช์อยู่นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น temperature alarm นะครับ ก็คือเอาไว้เตือนเมื่อเกิดอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ครับ อุปกรณ์ทั้งหมดจะอยู่ในนี้นะครับ อันนี้แว่นสำหรับการเลเซอร์นะครับ มีหัวเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ปลั๊กนะครับผม ปลั๊กแล้วก็สาย USB สำหรับต่อกับคอมนะครับอะแดปเตอร์ครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์นะครับสำหรับกรอง กลิ่นเลเซอร์นะครับ จะมีมาให้ 2 ตัว จะมีเป็น HEPA 13 นะครับ แล้วก็มีเป็น Activated Carbon นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือนะครับ เอาไว้ใช้งานเบื้องต้นนะครับ คราวนี้ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกนการเคลื่อนที่นะครับ ก็ลื่นมากนะครับผม ตรงนี้ไส้กรองนะครับ ไส้กรองอากาศนะครับที่อยู่ตรงนี้ อ๋อ อันนี้ถอดด้านล่างได้ด้วย แจ๋วเลย อันนี้เราก็จะมาทำการประกอบหัวเลเซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงหลังหัวเลเซอร์นะครับ จะมีซ็อกเก็ตตรงนี้อยู่ 1 ชิ้นนะครับ และสายที่อยู่ด้านนี้นะครับ หลังจากที่เราแกะกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานนะครับทำการยิงแกะสลักแล้วก็ตัดให้ดูกันนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการ Unbox Ray-Cube นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถทาง Line @print3D ได้เลยนะครับ